ไหนๆเราจะซื้อที่ชาร์จถ่านทั้งทีครับ ชาร์จได้หลายรุ่นหลายแบบนี่ครับ ชาร์จทีเดียวพร้อมกัน 4 ก้อนครับทีนี้ที่เราใช้ไมโครโฟนไร้สายครับ ต้องใช้ถ่านพร้อมกันถึง 3 ก้อนครับ เราไม่ต้องรอให้สะดุดครับ กรณีที่ แบตหมด นี่ครับ กรณีที่แบตหมดปุ๊บเราสามารถ ชาร์จไว้รอได้เลยครับ ไม่ต้องเสียจังหวะโอกาสที่เราร้องเพลงคาราโอเกะหรือ มีงานสังสรรค์ต่างๆ ที่เราต้องใช้ไมค์ครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ในการประชุม ถ่านนี้ก็มีประโยชน์มากครับ กรณีที่ไม่มีถ่านนี้ จะทำให้ ต้องวิ่งหา ถ่านให้ยุ่งยากครับ เนื่องจากว่าถ่านแบบนี้ก็ไม่ได้มีขาย ในร้านทั่วๆไปครับ ดังนั้น เราต้องมีที่ชาร์จถ่าน ชาร์จทีเดียวให้ได้ถึง 4 ก้อนนี่ครับ ชาร์จได้หลายรูปแบบครับ ก็จะมีบอกเลยครับ แต่ละเบอร์ 3.7 โวลต์ 4.2 โวลต์ เนี่ยครับ แบตลิเธียมไอออน นี่ครับ กรณีที่เต็ม ก็จะเป็นสีเขียว กรณีที่ยังไม่เต็มก็จะเป็นสีแดง นี่ครับ จะมาพร้อมกับสาย USB Type C เสียบเข้าได้เลยครับ นี่ก้อนนี้เต็มแล้ว สีเขียว ก้อนนี้ยังไม่เต็ม เป็นสีแดงครับผม ใช้ดีบอกต่อครับ ที่ชาร์จถ่าน ชาร์จทีเดียว 4 ก้อน ใช้ดีบอกต่อครับ